สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารของฟุตบอลไทยก่อนอื่นนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานในการทำคลิปต่อไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของพวกเราด้วยนะครับ อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจนะครับก็สามารถแอดไลน์ได้ที่ใต้คลิป นี่คือแข้งไทยฟอร์มยอดเยี่ยมนะครับติดเกินครึ่งทีมยอดเยี่ยมไทยลีกประจำฤดูกาล สองพันยี่สิบ ไทยลีก สองพันยี่สิบ นะครับปิดฉากฤดูกาลที่ยาวนานที่สุดลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วและนี่คือเหล่าหน้าตาของผู้เล่นที่ทำผลงานได้อย่างโดดเด่นที่สุดในซีซั่นที่ผ่านมาแต่ละตำแหน่งมีใครกันบ้างไปติดตามพร้อมกันเลยนะครับ เริ่มจากผู้รักษาประตูครับฉัตรชัย บุตรพรหมนะครับ บี จี ปทุมยูไนเต็ด เจ้าบอยทำผลงานได้อย่างสม่ำเสมอตลอดฤดูกาลสามารถเก็บคลีนชีทไปทั้งหมด สิบเก้า เกมและก็เสียประตูเพียง สิบสาม ลูกเท่านั้น กองหลังครับ เฉลิมพงษ์แก้วเกิดครับจากนครราชสีมามาสด้า เอฟ ซี กัปตันเฉลิมพงษ์คือหนึ่งในสองคนในไทยลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบ ที่ลงสนามครบทุกนาทีตลอดที่ต่อสู้กันยาวนานเป็นพิเศษของฟุตบอลลีกบ้านเราในซีซั่นนี้ กองหลังครับวิกเตอร์คาโดโซจาก บี ที ปทุมยูไนเต็ดปากกาหลังชาวบราซิลนะครับเจ้าของตำแหน่งดาวซัลโวประจำทีมของ บี จี ปทุมยูไนเต็ดด้วยจำนวน สิบห้า ประตูซึ่งนับเป็นกองหลังที่ยิงประตูเยอะที่สุดในไทยลีกประจำซีซั่น สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด นี้ กองหลังครับอันเดรส ตูเยสจาก บี จี ปทุมยูไนเต็ด การมาของตูเยสทำให้ บี จี ปทุมยูไนเต็ดเนี่ยมีแนวรับที่ถือว่าแข็งแกร่งที่สุดในไทยลีกยิ่งบวกกับการลงเล่นรวมกับวิกตอร์ คาโดโซทำให้เดอะแรบบิทเสียประตูไปเพียง สิบสาม ประตูเท่านั้นจากการลงเล่นทั้งหมด สามสิบ เกม วิงแบ็กขวาครับเจริญศักดิ์วงศกรครับสมุทรปราการซิตี้ เจ้าเท่ในวัย ยี่สิบสาม ปีนะครับคือกำลังสำคัญของทัพเขี้ยวสมุทรที่พาทีมต่อสู้ไทยลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบ มาอย่างยาวนานหลังจากโดนพิษของโควิด สิบเก้า เล่นงานแต่ทว่าเจริญศักดิ์ยังรักษามาตรฐานการเล่นไว้อย่างดีนอกจากนี้เนี่ยเจ้าตัวยังเป็นเจ้าของตำแหน่งจอมแอสซิสต์ประจำไทยลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบ ด้วยจำนวน สิบสี่ ครั้ง วิงแบ็กซ้ายฟิลิปโรเลอร์ราชบุรีมิตรผล เอฟ ซี จากตำแหน่งแบ็กขวาที่มีสไตล์การเล่นแนวรุกที่ดุดันและก็ช่วยให้ทีมยิงประตูได้อย่างหลากหลายจนกระทั่ง หลังจากที่หนีโควิด สิบเก้า รอบที่สองเนี่ยไทยลีกกลับมาเล่นการแข่งขันอีกครั้งหนึ่งคราวนี้ฟิลิปโรเลอร์เนี่ยสามารถถูกดันขึ้นมาเป็นวิงแบ็กซ้ายเพื่อเล่นเกมรุกอย่างที่ตนเองถนัดก่อนที่จะปลายฤดูกาลโรเลอร์ได้ถูกดันขึ้นไปเล่นเป็นปีกเพื่อเกมรุกอย่างเต็มตัวและเจ้าตัวนะครับสามารถทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมและยิงประตูได้ถึง สิบห้า ลูกครองตำแหน่งดาวซัลโวคนไทยไปได้ในซีซั่นนี้ กองกลางจักรพันธ์แก้วพรหมจากสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดจักรพันธ์มิดฟิลด์วัย สามสิบสอง ปีรายนี้ยังคงเป็นกำลังหลักของทัพปราสาทสายฟ้าเมื่อไหร่ที่เจ้าตัวอยู่ในสนามเนี่ยจะสามารถสร้างจุดเปลี่ยนให้กับทีมได้อยู่เสมอโดยเฉพาะในยุคของอเล็กซานเดร กามา กลับมาเป็นกุนซือบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอีกครั้งหนึ่งทำให้ฟอร์มของเจ้าโนสกลับมาโดดเด่นอีกครั้งโดยผลงานฤดูกาลนี้นะครับจักรพันธ์ลงสนามไปแล้วทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด เกมยิงได้ทั้งหมด สี่ ประตูกับ เก้า แอสซิสต์ กองกลางครับ สุมัตยาปุริสายครับจากบีจีปทุมยูไนเต็ด สุมัตยามิดฟิลด์วัย สามสิบสี่ ปีคือหนึ่งในแข้งที่ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมและก็มีส่วนร่วมอย่างมากกับการทำผลงานของแผงกองกลางให้กับทัพเรบิดโดยสถิติของเจ้าตัวในฤดูกาลนี้นะครับลงเล่นไปทั้งหมด ยี่สิบเก้า นัดยิงไป สี่ ประตูกับ หก แอสซิสต์ กองหน้าณัฐวุฒิสุขซุ่มนะครับจากทูแบงคอกยูไนเต็ด หลังจากที่เจ้าเบียวกลับมาค้าแข้งที่เจลีกสามกับทีม เอฟ ซี โตเกียว ยู ยี่สิบสาม เจ้าตัวก็ต้องมาแย่งชิงตำแหน่งตัวจริงภายในทีมแข้งเทพไม่ว่าจะเป็นยุคของ มาโน่โพกิ้งก่อนทีมจะเปลี่ยนกุนซือมาเป็นโค้ชแบนในปัจจุบันนี้จนกระทั่งณัฐวุฒิสุขซุ่มนะครับสามารถแสดงศักยภาพและผลงานที่ยอดเยี่ยม จนสามารถยึดตัวจริงให้กับแบงคอกโดยที่ฤดูกาลนี้ เจ้าตัวยิงไปแล้วทั้งหมด สิบสอง ประตูเป็นรองดาวซัลโวของทีมต่อจากเฮเบตี้เฟร์นันเดส กองหน้าเดนมิสโมรินโลจากนครราชสีมามาด้า เอฟ ซี โมรินโลนะครับครองตำแหน่งรองดาวซัลโวนะครับของไทยลีกประจำซีซั่น สองพันยี่สิบ ด้วยการยิงไปทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด ประตูและเป็นหนึ่งในแข้งที่สามารถทำสามแฮตทริกมากที่สุดในการแข่งขันไทยลีกฤดูกาลนี้ กองหน้าบารอส ทาเลลี่จากสมุทรปราการซิตี้ เจ้าของดาวซัลโวประจำไทยลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบ นะครับที่ยิงไปแล้วทั้งหมด ยี่สิบห้า ประตูและก็เป็นหนึ่งในสองแข้งในซีซั่นที่ทำได้สามแฮตทริกมากที่สุดในตอนนี้ สำหรับข่าวต่อไปอุ้มธีรธรบุญมาทันนะครับมีการอัปเดตอาการบาดเจ็บล่าสุดคาดกลับมาซ้อมกับทีมได้ในสัปดาห์นี้ แบ็กซ้ายทีมชาติไทยนะฮะที่โชคร้ายได้รับบาดเจ็บในจังหวะที่สปรินต์ตัวออกวิ่งเกมที่โยโกฮาม่าเอฟมารินอส เอาชนะอุราวะเรสสามประตูต่อศูนย์ทำให้พลาดในการลงสนามมาแล้วทั้งหมดสองสัปดาห์ ล่าสุดโกอุ้มนะครับอัปเดตอาการบาดเจ็บว่าอาการบาดเจ็บตอนนี้โดยรวมแล้วเนี่ยฟิตประมาณ แปดสิบห้าถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับสองอาทิตย์ที่ผ่านมาทั้งรักษาตัวและก็ซ้อมด้วยหนักมากๆเหนื่อยใจแทบใจจะขาดคิดถึงบ้านพอถึงบ้านนะครับก็ต้องมาหลับอย่างเดียวถ้าผ่านเทสวันพุธนี้ได้นะครับก็สามารถลงซ้อมร่วมกับทีมได้ในบางจุดครับขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงหวังว่าจะกลับมาลงสนามเร็วๆนี้เพื่อแฟนบอลไทยทุกคนครับ สำหรับข่าวต่อไปครับ สลามชลแถลงคอนเฟิร์มโค้ชเตี้ยอยู่คุมทีมต่อซีซั่นหน้า บิ๊กบอล ผู้จัดการทีมชลบุรี เอฟ ซี นะครับออกมาเปิดเผยถึงผลงานของสลามชล ชลบุรี เอฟ ซี ในฤดูกาล สองพันยี่สิบ ว่า ยอมรับหากพูดถึงผลงานของทีมในฤดูกาลนี้ ถือว่าล้มเหลวเพราะต้องการดิ้นรน หนีตายยันนัดรองสุดท้ายของซีซั่นแต่ไม่ถือเป็นความรับผิดชอบของโค้ชเตี้ย แถมต้องชมด้วยว่ากล้าที่จะให้โอกาสบรรดานักเตะดาวรุ่งสายเลือดใหม่ได้ลงสนามด้วยซ้ำ ย้ำชัดนโยบายฤดูกาลหน้าเนี่ยยังคงให้โอกาสดาวรุ่งได้รับใช้ทีม เพื่อวางรากฐานในฐานะระยะยาวสู่อนาคต ยังไม่ใช้แข้งไทยบิ๊กเนม เน้นตัวนอกๆฝีเท้าดีจริงๆ มาเสริมทัพ ส่วนแข้งนอกรายไหนนะครับจะอยู่กับทีมบ้างเนี่ยต้องรอจบภารกิจในศึกช้างเอฟเอคัพก่อนถึงจะบอกได้ ผู้จัดการทีมสลามชลนะครับออกมา กล่าวต่อว่าผมกับบอร์ดบริหารเนี่ยรวมถึงคุณอัธนพนะครับได้หารือกับโค้ชเตี้ยและก็ทีมสตาฟโค้ชทุกคนก่อนที่ตัดสินใจให้โค้ชเตี้ยสะสมพบประเสริฐคุมทัพชลบุรี เอฟ ซี ต่อในฤดูกาลหน้ายอมรับว่าหากมองที่ผลงานแล้วเนี่ยเราถือว่าล้มเหลวนะครับเรื่องที่เราทุ่มเม็ดเงินเพื่อจ้างนักเตะ ไทยราคาแพงๆมาอยู่กับทีมไม่มีแน่นอนเพราะจะเน้นโฟกัสไปที่งบประมาณที่มีไปหานักเตะต่างชาติฝีเท้าดีที่มีทีเด็ดจริงๆนะครับมาร่วมทัพเพราะไทยลีกในยุคนี้นะครับปฏิเสธไม่ได้เลยว่าฟุตบอลลีกไทยนั้นเนี่ย นักเตะต่างชาติที่มีคุณภาพสามารถกำหนดชะตากรรมของทีมได้อย่างดีเยี่ยมหากได้ของดีๆมาใช้งานนะครับเราก็จะพิจารณาเรื่องนี้เป็นพิเศษส่วนตัวต่างชาติเนี่ยที่มีอยู่ในทีมในขณะนี้ใครจะอยู่หรือไปจากทีมเราต้องคุยกันอีกสักครั้งหลังจากที่เสร็จสิ้นภารกิจช้างเอครับ รอบแปดทีมที่เราจะเปิดบ้านพบกับตราด เอฟ ซี ในวันที่สามเมษายนที่จะถึงนี้นะครับ สำหรับข่าวต่อไปครับกัปตันคนเก่งรับสุดประทับใจกับแชมป์ไทยลีกครั้งแรกกับทัพเดอะแรบบิทโดยกัปตันนะครับสุรชาติ สารีพิมพ์นะครับกล่าวถึงการมาทัพของเดอะแรบบิทคว้าแชมป์ไทยลีกครั้งนี้ว่าดีใจมากที่สุดครับเพราะการได้แชมป์คือเป้าหมายอันดับที่หนึ่งในการเล่นฟุตบอลมาทั้งชีวิตของผมยอมรับว่าฤดูกาลนี้เป็นฤดูกาลที่ผมประทับใจเป็นอย่างมากไม่ใช่เพราะเราคว้าแชมป์เพียงอย่างเดียวแต่ตลอดที่ผ่านมาเนี่ยผมได้เห็นอะไรหลายอย่างกว่าที่เราประสบความสำเร็จเรารู้สึกเสียดายที่เราไม่สามารถคว้าแชมป์แบบไร้พ่ายได้แต่นั่นเป็นเป้าหมายต่อไปในซีซั่นหน้าของเรานอกจากนี้กัปตันคนเก่งนะครับยังกล่าวต่ออีกว่าปีนี้สโมสรค่อนข้างมีความพร้อมแม้ว่าจะเป็นฤดูกาลที่นานกว่าปกติแต่ทีมมีการวางแผนเป็นอย่างดีเพื่อรับมือกับปัญหาที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของนักเตะบาดเจ็บมีการหมุนเวียนผู้เล่นเป็นโปรแกรมที่ถี่จนผลงานออกมาตามเป้าหมายที่เราวางเอาไว้และสิ่งสำคัญคือที่ทำให้เราประสบความสำเร็จในฤดูกาลนี้คือความสัมพันธ์ภายในทีมและก็สปิริตทีม เราอยู่กันแบบพี่น้องครอบครัวทำให้การทำงานทุกอย่างเป็นไปอย่างราบรื่น สุดท้ายครับผมอยากจะบอกแฟนบอลบีจีปทุมทุกคนว่าเราเป็นแชมป์แล้วนะครับ ขอบคุณเสียงเชียร์ของทุกๆท่าน ไม่ว่าจะอยู่ในสนามหรือผ่านสื่อต่างๆของสโมสรขอบคุณจริงๆครับ นี่ก็คือการเบรกข่าวสารของฟุตบอลไทยนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานในการทำคลิปต่อไป สวัสดีครับ